โอ้โหวันนี้ผมกดเข้าห้อง Jinzwaru ทันปะ ตอนนี้ผมต้องโชว์แล้วครับ โชว์ตัว main ของผมนั่นคือ YASUO นะครับ โอเค โอ้โหผมได้อยู่กับ Jinzwaru อะคนดู มาผม first pick YASUO อะไรเนี่ย Jinzwaru รีเวนนะคุณผู้ชม ผมเล่นเป็น YASUO สาย Fleet Footwork นะครับ เซต item ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ตัวชงผมไม่มีเลยอ่ะ ผมต้องเป็น YASUO เล่นเองชงเองอีกแล้ว โอ้โหคุณดู ลูเซียนลังก้าหยิบตัวชิโกมาเล่นเลยว่ะ ชิ้นแรกเราออกเป็นอ่าโซริชัตเบดนะฮะ เน้นแรงไว้ก่อน โอเค เนี่ย ถ้าเจอลักเราก็พยายามเล่นแบบลมต่อนะ <laughs> อะไรเนี่ยคำนี้ทำไมมันคิดดีได้ ลมต่อก็คือแบบเอา skill หนึ่งเก็บ stack สองทีแล้วก็ต่อไง เออ เล่น Fleet Footwork ผมเอามาลองนะ เพราะว่าเบื่อเล่นคอนนะครับ เอา Fleet Footwork มาถือว่าไม่เอาจริงนะ อุ๊ย โอ้โห เจ็บว่ะ แต่ผมว่าตอนนี้เอา Fleet Footwork มาคุมนะ เพราะว่า YASUO เจอลัก อุ้ยแฟดเลย ฆ่าได้ปะ อุ้ย เอาวะ โอ้โห Jinzwaru ยังแฟดอะ แฟดคู่นะฮะ เออ ที่ผมบอกนะ เจอลักเอา Fleet Footwork มาค่อนข้างจะคุมนะ เพราะว่าลักมันชอบตอดนะครับ กลับบ้านไปออกอ่าผ้าคลุมคีนะ ตอนนี้ไม่มีตัวชงผมเลยคุณดู ซี ซี ก็มีแต่ที่พาร์ติออนแล้วก็ ริเวนนะ ดูดิ ไล่ลังกาไม่ทันเลย ไม่เป็นไรครับ เราเน้นฟาร์มก่อน เทคนิคผมนะ ต้นเกมอย่าเพิ่งห้าวมากนะครับ อุ้ย มาดิยกสอง โอ้โห โลลัก ขนาดลักเล่น เอ พี ล้วนเนี่ย โลอย่างหนาเลย ก็ต้นเกมอย่าไปห้าวมากนะ โอเค เก็บมันนี่ฟุตไปครับ อีกห้าร้อยผมจะได้โซลิชันเบสนะ ผมไปเก็บฮันนี่ฟุตข้างบนก่อนดีกว่า คือเล่น mid lane ยังไงให้หาตังไว้ ไล่เก็บฮันนี่ฟุตครับ เกิดเมื่อไหร่เก็บอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยโอเค รอดอยู่ครับ ไม่เสียต้นเกมให้ลูเซียนก็ถือว่าดีนะ คือ fight ใหญ่ๆ ลูเซียนมันไม่เกิดมันเล่นยากนะครับ กลับบ้านไม่ออกโซลีครับ โอเค ต่อไปรองเท้ากันซีซีครับ อุ้ย เอาลักนี่เพื่อน มามันคนเดียวเอง บังให้ โอเค หนึ่งตัวลำหลอมไป โอ้โห ห้าวเหรอ โอ้โห ไม่แบ่งคิวผมเลย โอ้โห โอ้โห พี่จินฆ่าได้อีก พี่จินน่าได้ first turret นะครับ ส่วนเราน่าจะได้มังกรฟรีว่าฝั่งนั้นตายทั้งสามตัว โอเค ตอนนี้ผมระแวงเดียวคือลังก้าโดดมา smite มังกรนะ ลมไหม ไม่มี อุ้ย โดดมาเฉย มาดิ โอเค ได้มังกร โอเค โอ้โห คุณดู จากต้องเล่นเองชงเองไม่พอ กลายเป็นตัวชงเพื่อน ศูนย์ศูนย์สาม โอ้โห อุ้ย โอ้อย่างนี้แหละที่ผมเกลียด เกลียดที่สุดเลยคือลักอะ โอ้โห เจ็บ มาดิ โอ้เพื่อนเรามาครับ ห้าวได้ พาริออนโดดแล้ว มาดิ คนละตัวเลยเพื่อน มา โอเค ถือว่าต้นเกมเราทรงมาดีมากเลยครับ เจ็ดศูนย์ ลูเซียนไม่เกิด โอ้แต่พี่จินกับพาริออนแม่ง โอ้โห ชัดดาว พี่จิน เปิดดิ มาเลย โอ้โห โอเค โอ้โห อยู่ๆก็สับหัว ยกได้ โอ้โห รัก ไม่ โอ้โห skill หนึ่งไม่ทัน เอาวะพี่จิน ล้างแค้นให้ผมด้วย สวยงาม โอ้โห รักมันน่ารำคาญจริง เอาวะ เฮ้ย โอ้โห คุณดู Jinzwaru เอาเพ triple kill ไปกับจาน่าดีกว่า มาจาน่าชงผมสักหนึ่ง combo หนึ่งกระบวนท่าดิ วอร์ดแป๊บหนึ่ง โอ้โห ใจตรงกันซะอีก เพื่อนเรา อุ้ย เพื่อนเรานัวมังกร ใช่ผมดัน wave ก่อนนะ ได้ Ruined King แล้ววะ โอเค โอลาฟอยู่นี่ น่าจะ fight สี่สาม โอลาฟ ที พี ชิบหายแล้วไง จะหน้าผมยังไม่ไปถึงเลย เอาวะพี่จิน ตายสองลูเซียนก็ตาย น่าจะได้อยู่ โอ้โห จินตาย โอ้โห แมงปลาหอกก็แม่น ได้เลยเพื่อน มา โอเค อุ้ยลังกาค่ายดีซี มาเลย อือหือ ถ้าเมื่อกี้ผมเบเบดโดนนี้ในป้อม อุ้ย แฟด มาเลย โอ้เราไม่โดน โอเค น่าจะรอดอยู่ครับ โอ้ เมื่อกี้เขินเลยคุณดู ลมไม่โดนนะ แต่ก็ช่วยซาน่าได้อยู่ เฮ้ย ต่อไปก็ได้นะ มาดิ ไม่ได้กลัว แทง เฮ้ย อาร์คชาร์จ โดดแล้วเพื่อน โอเค ตายครับ โอ้พี่จินแม่งได้ลูเซียนเลยวะ เอาดิ โอเค พาเดออนแม่งลับ <laughs> มาดิ อุ้ย เจ็บมาก โอเค น่าจะสู้ไม่ได้ครับ ฝั่งนั้นไม่สู้ละ ผมกลับไปออก Ruined King ดีกว่า โอ้มา ได้ Ruined King โอ บี เอฟ ซอส โอ้โห คีอีกหนึ่งชิ้น เอาวะ หนึ่งสามผมก็ไหวครับ ถ้าไม่โดนลักจับนะ อุ้ย พี่จินได้มังกรโอเชียน สวยงามครับ โอ้อย่างผมอย่างชอบนะ บวกเลือดตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะตายยากกว่าเดิมครับ โอเค เก็บ stack ก่อน ผมว่ามันต้องมีคนเดินมาตรงนี้ ไม่โอลาฟก็อาร์ชานก็ลักอ่ะ มีอยู่สามตัวข้างบนนะ ลมไปดิ มา โอ้โห แฟดโดนลม มาดิ โอเค หนึ่งลุมสาม มาดิ หนึ่งลุมสาม อุ้ย มาดิ หนึ่งลุมสาม อุ้ย ที่หนึ่ง โอ้โห โอเค
เชี่ยโอ้นั่นโหดจัด
ไงล่ะคนดู ผมบอกแล้ว ผมมี item แค่นี้ หนึ่งลุมสามผมก็ไหว ถ้าไม่โดนลักจับ อันนี้ขนาดลักจับผมได้นะ ถ้าลักจับผมไม่ได้ผมไม่โลขนาดนี้หรอกเลือดอ่ะ เออ ได้ปะคนดู ดูก็เห็นนะครับ ตังผมสองพันห้าอย่างรวยอ่ะ มาดิ อุ้ย มาดิ ไฟกับผมนะ ยกสอง โอ้โห ไม่มีใครมาช่วย โอ้โห ปุ่มแม่งเสือกไปล็อกไอชาอีก ผมไปฟาร์มอ่ะนะ อีกสามร้อยผมได้เด็ดแดนนะ ผมจะไปโชว์หนึ่งห้าให้คนดูอยู่นะฮะ คนดูอยากดูปะ เออ อยากดูก็เม้นต์นะครับ โอเค อุ้ย ไม่ถึงว่ะ ผมนึกว่า wave นี้น่าจะได้แปดร้อยโอเค ตีกบไปก่อน น่าจะได้นะครับ โอเค ได้เดดแดนแล้วว่ะ ผมพร้อมห้าวว่ะคนดู คือผมพร้อมห้าวแล้วอะ โอเค ต่อไป จี เอ ครับ โอ้ทีมผมเปิดมังกรแล้วว่ะ พี่จินสปินพุทนะ อู้ทำไมเข้ามาตายอ่ะเพื่อน เอาผมไม่ได้โชว์แล้วปะ ขอค่าหน่อย อือหือ ผมว่าพาริออนแม่ง เอ็ม วี พี แน่นอนว่ะ ผมแม่ง โอ้ไม่ได้โชว์เลยอะ เอ้ยผู้โชคดี โอ้โห รอดได้ไงวะเนี่ย รีคอกลับบ้านทันวะ โอเค ลมโดนก็เอา เอา เอาดิอย่างนี้ ขอ โอ้โห จัดหน้า เอา damage ไหนมาฆ่าบ้างคุณดูเห็นปะ support เอา damage ไหนมา kill อ่ะ โอ้พี่จินแม่งตีบ้านอย่างเดียวเลยวะ โอ้โหสตรีมเมอร์สามทางดิพี่ผมยังไม่ได้โชว์เลย YASUO ผมอ่ะ ต้องโชว์ก่อนค่อยจบ โอ้แปดสองแปดเลขยังไม่สวยเลยครับ เอาวะพาร์ติออนเปิดละ โอเค โอเค เฮ้ยผมมีแผนชั่วป่ะคนดู คือผมปล่อยให้ทีมผมแบบ บวกไปให้ตายสี่คนแล้วผมไปดึงห้าคนดู เอาปะ <laughs> โอ้คือผมแบบเดินเดินลอดตีนเงี้ยให้ทีมบวกไง แล้วก็ให้ไปตายตายให้หมดเลยแล้วผมก็ไปหนึ่งห้า โอเค ผมว่าทีมผมน่าจะไม่เอานะครับ กลับบ้านหมดเลย อ้าวลังก้าบินวอล์กว่ะ โดดใคร โอเค ลังก้าบินวอล์กนะครับ สายาไม่ต้องกลัวแล้ว fight ต่อไป ไม่มี ulti ละ โอเค สองห้าก็ไหวนะ ผมกับสายาก็ไหวนะครับ สองห้า แบ่งกันไป ผมขอ triple kill พอ อุ้ย มาดิ หลบได้ มาดิ โอลัฟแรงนะ แรงนะ แรงนะ แฟดไป ยกแม่งเลย โอเค ยกสอง โอ้โห
เชี่ยโอ้นั่นโหดจัด
โอ้โห ไม่ควรต้า โอ้โห แบ่งกันจริงด้วยเชี่ยไม่น่าพูดเลยคุณดู โอ้ หลังก้าบอกเคเลยวะ โอ้โหเคใคร อย่าอกเกินไป โอ้โห อยู่แล้วอ่ะคุณดู เฮ้ย พี่จินอยู่ไหนเนี่ย เอ็นกันดีกว่านะครับ พี่จินเราน่าจะ ดูแล้วว่าน่าจะเอ็นได้นะ โอ้ เกินไปอ่ะ ดูดิ โอ้โห มาลุ้นนะว่าเราจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะ พาร์ติออน tier เจ็ดเลยเหรอ พาร์ติออนได้ปะเนี่ย ตอนนี้ แม่งพาร์ติออนก็พี่จินอะแม่งฆ่ากันยับเลย โอ้โห สกอร์ไม่ต่างกันมากเลย